สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูรัชดาป้อโคตรนะคะ เป็นครูผู้ช่วยของกศนเขตดอนเมือง วันนี้ครูจะมาชี้แจงวิธีขั้นตอนการเรียนสอนเสริมวิชาคณิตศาสตร์ของกศนเขตดอนเมืองค่ะ หนึ่งนะคะ ให้นักศึกษาดูคลิปวิดีโอทฤษฎีการสอนคณิตศาสตร์ โดยจะสังเกตได้จาก อี พี ที่ลงท้ายด้วยจุดหนึ่ง เช่น สองจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง สอง ให้นักศึกษาทำแบบฝึกหัดท้ายบทตามคลิปแต่ละ อี พี นะคะ และก็ส่งงานเป็นไฟล์รูปภาพที่ครูผู้สอนประจำแต่ละสรช สาม ให้นักศึกษาดูคลิปเฉลย แบบฝึกหัดท้ายบทตามคลิปของแต่ละ อี พี โดยสังเกตได้จาก อี พี ที่ลงท้ายด้วยจุดสอง เช่น สองจุดสอง สามจุดสอง สี่จุดสอง ค่ะ สี่ ให้นักศึกษาส่งแบบสรุปเนื้อหาวิชาที่เรียนในแต่ละบทเป็น Mind Map จำนวนหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ ส่งโดยส่งที่ครูผู้สอนของประจำแต่ละสรชนะคะ ห้า ทำแบบทดสอบท้ายบทใน Google Form ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอค่ะ ข้อพึงระวัง ขอให้นักศึกษาทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัดและแบบทดสอบท้ายบท เพราะจะนำมาเป็นคะแนนเก็บในรายวิชาคณิตศาสตร์ของแต่ละระดับนั้น ขอให้นักศึกษามีความสุขและสนุกในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ